โอ้โห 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 นี่คือตั๋วนะคะเพื่อนๆ ตั๋วเข้าไปดูการแข่งรถ เราได้ตั๋วมาแล้ว เราไปเลยค่ะ โอ้ Hi everyone, welcome to my channel. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพี่ดา Thailand ตะลุย UK มาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ดามาตะลุย ตะลุยอะไรคะเพื่อนๆ ตะลุยสนามแข่งรถค่ะ วันนี้พามาตะลุยสนามแข่งรถนะคะเพื่อน มาติดขอบสนาม มาใกล้ชิด มาดูรถสวยๆ มาดูรถแพงๆนะคะ แล้วก็ติดขอบสนามแบบนี้เลยค่ะ พี่ดา special อีกแล้วนะคะ วันนี้ special อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตอนนี้พี่ดากำลังจะเข้าไปในงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนการแข่งขันวันนี้ แข่งขันกันแบบสุดๆเลยนะคะ ว่าใครจะได้รางวัลที่หนึ่งอันนี้แชมเปี้ยนชิพเลยนะคะ ของภาคช่วงภาคกลางของอังกฤษนั่นเองนะคะเพื่อนโอเคค่ะ เราไปชมบรรยากาศข้างในเลยนะคะ ได้ยินไหมคะว่าเสียงรถเนี่ยโอ้โหกระหึ่มมากเลยพี่ดาต้องไปดูข้างในแล้วค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ ไปเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ โอ้มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วนะคะ ไปข้างในกันเลยค่ะ สุดยอด beauty ว้าว ว้าว โอ้โห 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 โอ้โห
But now, on merit picks up what is the of the race at this stage. So it's now going to float the race up into second, Chris. 61 car
นี่นะคะเนี่ยกำลังรอคิวออกไปนะคะเพื่อนดูสิเห็นไหมคะ1 2 3 4กำลังรอคิวออกไปที่สนามตรงนี้นะคะ เห็นไหมเดี๋ยวเขาเปิดประตูตรงนี้นะคะ เปิดประตูตรงนี้แล้วรถทุกคันนะคะ ก็จะออกไปนะคะ คันนี้ก็โอ้โหโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเพื่อนนะคะโอ้ดูสีเขียว สีเขียวสีชอบพี่ดาเลยโอ้โหขอจับหน่อยนะคะ ขอจับหน่อยสุดยอด สีแดงด้วยนะคะ โอ้โห Amazing เพื่อนน้อง Amazing นะคะ โอ้โห ดูสินะคะ ทางนี้ก็มีอีกด้วยนะคะเพื่อนๆทางนี้ก็รอคิวนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมรอคิวนะคะ ยาวเลยนะคะ นี่เรามาเบื้องหลังกันเลยนะคะเพื่อนนะคะ สุดยอด อันนี้สีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะเบนซ์นะคะพี่ดาชอบมากๆเลยนะคะโอ้ยอยากได้จังเลยนะคะ โอ้โห Amazing สีแดงก็สวยนะคะ แต่ใจนะคะ ใจชอบสีเขียวนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ดูข้างในนิดเดียวเองนะคะโอ้โหอันนี้ก็สีโปรดนะคะเพื่อนๆ โอ้โห นี่นะคะ เตรียมตัวไปเลยนะคะ เตรียมตัวแข่งลงสนามนั่นเองนะคะเพื่อนๆ สุดยอดมากๆเลยนะคะ นู่นเลยนะคะ โอ้โห เตรียมวิ่งลงสนามแล้วนะคะเพื่อน เตรียมลงสนามแล้วนะคะ นี่นะคะ เตรียมรอคิวนะคะ เพื่อนๆไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะคะเพื่อนไปแล้วไปแล้ว ลงสนามกุดลากอุ้ยคนขับก็หล่อนะคะ โอ้โห ไปแล้วโอ้โห มีแต่คันสวยๆ พี่น้อง มีแต่คันสวยๆ นะคะ เอาสักคันดีไหมคะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดมากๆ เลยนะคะ สุดยอด คนขับก็หล่อด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ พี่ดาจะขึ้นไปรับรางวัลนะคะ วันนี้พี่ดาแข่งรถชนะแล้วนะคะ เราขึ้นไปดูเลยค่ะ Number one, number two.
Yes ชนะ number one number two เย้ เพื่อนๆคะหลังจากที่แข่งขันหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็เปิดให้ถนนให้ชมรถแบบใกล้ชิดเลยนะคะ หลังจากที่ ทุกคนผ่านมาแล้วนะคะผ่านการแข่งขันมาแล้วชนะมาแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็เปิดถนนที่แข่งขันนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาเดินเข้ามาชมบรรยากาศให้มาสัมผัส คนขับรถนะคะ ให้มาสัมผัสรถให้มาถ่ายรูปได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือบรรยากาศที่ถนนที่แข่งรถนั่นเองนะคะ เขาเปิดให้ดูหมดทุกคนเลยนะคะเพื่อนสุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ คนนี้นะคะที่เป็นคนขับรถนะคะ แล้วก็ได้รางวัลนะคะเพื่อนได้รางวัลวันนี้ number one เลยนะคะโอ้โหสีเขียวนะคะ โอ้โหสวยมากๆเลยหนูนสีเขียวนะคะแชมเปี้ยน พอแข่งเสร็จนะคะ ทุกคนก็จะมา ทรายมาชมรถนะคะพี่ดาก็ มาชมความหล่อนะคะพี่ดาชมรถด้วยชมความหล่อด้วยนะคะ โอ้โห มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยโอ้ยมีความสุขวันนี้มีแต่คนหล่อๆนะคะ เราชมรถด้วย ชม คนขับรถด้วยนะคะเพื่อน Thank you. Thank you very much. Thank you so much.
Okay, no worries.
Can I shake hand for you? Thank you. Thank you very much. Thank you. โอเคนะคะเพื่อนๆคะตอนนี้พี่ดาก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง ชนะหมดแล้วนะคะแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ดาก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ขอบสนามแล้วนะเขาไล่ทุกคนออกจากสนามออกจาก stadium แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 4-5 โมงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็หยุดหมดแล้วนะคะ ทุกคนหยุดหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆทุกคนดูซิว่าพี่ดาจะพาไปตะลุยไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย See you next time.